สี่ห้าร้อยมื้อหนึง
บางมื้อบางมื้อก็หมื่นหก
บอกว่าบ่บ่ผู้หนึ่งก็ได้หลายอยู่เนาะก็พันสองพันไปแล้วว่าซั่นเนาะ
เออมันก็พูดเลย
อืม
เออโยงได้นะมื้อนึงนะหมื่นหมื่นหก
เออ
มื้อนะ
บัดนี้มาหารห้าคนบัดนี้
อืม
โอ้ก็ได้หนักอยู่เด้เนาะ
เออหนักอยู่
เออได้หลายอยู่เด้
แล้วแต่บางมื้อ
มือละหมื่นหกพี่น้อง
ไม่น่าเชื่อว่าแรงงานลาว รับเหมาโยงทุเรียนที่เมืองไทยได้วัน สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อวัน สำบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแล้วก็สบายดีไปฮอดไปถึง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ รับชมคลิปของข้าพเจ้าเนาะทุกๆคลิปก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ข้าพเจ้าก็ จะพาทุกคนเนาะ ไปเบิ่ง และรับชม พร้อมๆกันเนาะ ว่า รายได้ดี ส่ำใดเนาะบ่น่าเชื่อว่า บ่แม่นงาน รายวันเนาะเป็นงานเหมาเนาะ มื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้อยู่ประมาณ ถึง หมื่นหกพัน เนาะ หมื่นห้าพัน หา หมื่นหกพัน มื้อหนึ่งเพิ่นก็มาแบ่งกันห้าคนเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็ได้หลายพันเนาะถือว่า ได้หนักพอสมควรเนาะ เดี๋ยวจะเป็น แนวใดนั่นก็เราจะ พาทุกคน ไปรับชมเนาะคลิปที่ได้บันทึกไว้เมื่อวานเนาะกันเบื้องต้นเดี๋ยว เมื่อคลิปจบแล้วจะมาพูดคุยกันอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นจังไดเนาะ
ไป ว่าง
มื้อนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศเพิ่นมานั่นพี่น้อง เพิ่นมาโยงเขาเขาห้องหยังก็ได้อ้ายนี่
ตอน ฮะ
เขาห้องหยังก็นี่ โยงทุเรียนบ่เขาห้องหยัง
เออโยงทะเล
เออโยงทุเรียน จะถ่ายให้
หมอนหมอนทอง
เออ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นมาหลายคนอยู่ทีมงานเพิ่น เพิ่นมาหลายคนอยู่พี่น้อง จักต้นนี่มื้อนี้นี่ จักต้นมื้อนี้
สักทีสิบกว่าต้นอยู่ได้ไง เอาเจอมาแล้วมันนี่นั่น ดูสิบบาทอย่างคุณต่อฮะก็มาแต่พูดมาทาง ทางบ้านกาแฟจะพูด
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ได้หลายบ่ผู้หนึ่งนี่มาเฮ็ดแบบนี้
มาเรื่องนะ
เออได้บ่ผู้ละสี่ห้าร้อยมื้อหนึ่ง
บางมื้อบางมื้อก็หมื่นหก
บ่ว่าบ่ว่าผู้หนึ่งก็ได้หลายอยู่เนาะก็พันสองพันพุ่นแล้วว่าซั่นเนาะ
เออมันก็พูดเลย
อืม
เคยโยงได้นะมือนึงนะหมื่นหมื่นหก
เออ
ต่อมือนะ
บัดนี้มาหารห้าคนบัดนี้
อืม
โอ้ก็ได้หนักอยู่เด้นี่เนาะ
เออหนักอยู่
เออได้หลายอยู่เด้
แล้วแต่บางมื้อ
มือละหมื่นหกพี่น้อง บ่ได้ได้น้อยเด้นี่
ได้
แต่เฉลี่ยหักก็ได้เนาะมือละผู้ละสี่ห้าร้อยมาหนึ่งเนาะ
ว่าแล้ว
เออกว่าอยู่เนาะ
ที่ห้าร้อยเป็นงานละวันงานละวันงานละวันก็เจ็ดร้อยแหละ
อ๋อ
ถ้าไปอยู่ทุเรียนนะได้
เออนั่นไหนก็ได้เจ็ดร้อยเนาะ
เออถ้าเป็นรายวันนะ
เออ
ถ้าเป็นเมานะอันนี้เมาเป็นต้นเด้ อันนี้เมาเป็นต้น ถ้าเอาแล้วไหวก็ได้ไหวเด้ เอาแล้วช้าก็เขาก็เสียเวลา ก็เสียเวลาเฮาพร้อม
ก็เดี๋ยวว่าได้เนอะก็เดี๋ยวว่างานแบบว่างานรายวันในทีแรกว่าแม่นนะ
บ่ได้เหมาเหมา
อืม
คือเขาไปเหมามาแต่พูดแล้วนี่นะมาแต่ทางบ้านตะเป้จะพูด บ้าน พี่เอกคนดู
อยู่อยู่อยู่จักปีแล้วอยู่นี่อยู่เป็นสิบจนจนออกรถได้นะ
สิบสิบกว่าปี อยู่แถวระยองเนี่ยได้ มันมันบ่ยากดอกรถนะ เงินนะเรามีเงินพร้อม <laughs> เงินต้องพร้อมมาแล้วเนาะเงินบ่พร้อมก็บ่ได้
หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปไปเนาะก็เป็นงานที่ว่าเสี่ยงเนาะแต่ว่าก็รายได้ดีเนาะ ซึ่งได้ ปีนต้นไม้เนาะไปผูกกับ ง่าทุเรียนเนาะเพื่อโยงบ่ บ่ให้ง่ามันหักเนาะแล้วก็ จะ เป็นรับเหมาเนาะต้นหนึ่งก็ได้หลาย พันเนาะต้นหนึ่งก็ต้นประมาณห้าร้อยบาทเนาะต่อต้นหนึ่ง ก็จะได้หลายพอสมควรเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็เป็นงานที่ว่า ผลตอบแทนสูงเนาะทำงานที่เมืองไทย สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดสิ่งดีๆเนาะ